สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ MONEY MHEE นะครับวันนี้อยู่ในช่วงของ หมีคริปโตนะฮะ <laughs> คือเป็นช่วงแบบเหมือนกึ่งช่วงใหม่ไหมคือ จริงๆอ่ะผมเป็นคนที่ลงทุนในคริปโตบ้างนะเพื่อนนะแต่ว่าตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นเนอะว่าข่าวของวงการพวกเหรียญพวกนี้ตอนนี้มันค่อนข้างแย่หนักๆเลยนะเพราะว่า ก่อนนี้มันก็จะมีเรื่องของนี้ใช่ปะการล่มสลายของ Terra Luna เห็นปะที่แบบคนหลายคนเจ๊งเละเทะนะครับและตอนนี้ล่าสุดเนี่ย ยังมีเรื่องของ FTX อีกก็ FTX คืออะไรใช่ไหมมันคือกระดานเทรดเพื่อนๆมันคือเหมือนแบบ พูดง่ายๆถ้าเกิดเป็น พูดไงเดีย สมมติเป็นหุ้นอ่ะมันก็คือเหมือนกลตล้มอะไรเงี้ย <laughs> นึกออกเห็นภาพไหมคือเหมือนมันคือแพลตฟอร์มหนึ่งอ่ะเพื่อนในการเทรดในการทำอะไรเกี่ยวกับพวกเหรียญเงี้ยครับแต่ว่ามันล่มสลายนึกออกปะมันล่มสลายไปแล้วซึ่ง FTX เนี่ย ใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกอ่ะเพื่อนนะครับรองจาก Binance นะรองจาก Binance นะครับบอกก่อนนะก็ยังไงคลิปเนี้ยผม แค่จะมาบอกว่าเหรียญเนี้ย ไอตัว Hashflow ตัวเนี้ยเขามีการ staking ใน Binance อยู่นะครับแล้วผมก็แบบลืมเหมือนกันเพิ่งจะมาเห็นมาเปิดดูนะครับว่ามันมีก็เลยว่าจะมาแนะนำเหรียญเบื้องต้นว่ามันเป็นเหรียญอะไรนะแต่ผมบอกก่อนนะว่า ผมไม่ได้เชิญชวนเพื่อนๆลงทุนนะครับบอกก่อนเลยนะแค่ เอามาบอกกันเฉยๆว่ามันเป็นเหรียญแบบประมาณไหนอะไรเงี้ยเอาจริงผมไม่ได้อ่านข้อมูลไปก่อนนะครับผมก็มานั่งดูแบบเพิ่งตื่นแล้วก็เพิ่งเห็นว่ามัน stake ได้นี่หว่าเดี๋ยวมาทำคลิปบอกดีกว่ากับคนที่แบบยังอยู่ในวงการคริปโตนี้นะเอางี้ก็แล้วกันนะครับก็ เหรียญเนี้ยชื่อว่าตัว Hashflow นะครับเราสามารถเรียกว่า Launchpool หรือ Launchpad พวกกลุ่ม Launchpad นะครับในแอปของ Binance เดี๋ยวผมทำให้ดูด้วยแล้วกันนะอ่ะ เดี๋ยวผมขอพูดถึงเหรียญก่อนแล้วกันเหรียญพวกนี้เหมือน น่าจะเป็นเหรียญแพลตฟอร์มนะเดี๋ยวผมขออ่านในตัวนี้แล้วกันเพื่อนๆอ่านในตัวเนี้ยไอตัวของ doc เขานะครับก็ หลักๆเลยอะครับเขาน่าจะทำเหรียญเป็นแบบdecentralized นะครับเป็น decentralized exchange ก็คือเหมือนแบบกระจายศูนย์อะพูดง่ายๆคือเหมือนเหรียญที่ใช้ในระบบของการแลกเปลี่ยนกระดานนี่แหละนะครับแล้วก็ ตัวเนี้ยจุดเด่นของเขาคือ zero slippage zero slippage คืออะไรนะครับไอตัว slippage เนี่ยมันคือเหมือน คิดง่ายๆก็คือค่าเนี่ยมันเพื่อนสมมุติว่าเราโอน1เหรียญไปให้แบบแพลตฟอร์มอื่นหรือโอนไปให้กระดานอื่นโอนให้แบบกระเป๋าอื่นอะไรเงี้ย มันจะไม่ไป1เหรียญนึกออกไหมมันจะไปแบบ 0.998 หรือ 0.98 หรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีเหมือนค่าสลิปแบบ พูดตรงๆว่ามันคือค่าธรรมเนียมอะไรอย่างหนึ่งอ่ะซึ่งอันเนี้ยเขาบอกว่าเขาจะมาแก้ปัญหาตรงนี้นะครับแต่ว่าผมย้ำอีกทีหนึ่งนะ เหรียญแพลตฟอร์มพวกนี้มันคล้ายเหรียญพวก BNB นะครับ FTX ก็เป็นเหรียญแพลตฟอร์มเหมือนกันนะครับซึ่งก็ มีปัญหาเหมือนกันผมพูดตรงมีปัญหาเหมือนกันนะครับก็ถ้าเกิดใครที่จะแบบมา all in ตรงนี้อะไรเงี้ยก็ต้องศึกษาให้หนักผมจริงนะคุณต้องศึกษาให้หนักเลยนะครับแต่ว่าผมบอกก่อนว่าผมไม่ได้ all in จะซื้อเหรียญเขานะครับผมแค่จะมาฝาก Launchpool Launchpad เฉยๆเพราะผมถือ BNB อยู่แล้วนะครับเพราะผมก็ มุมมองผมนะเอางี้มุมมองผมนะครับ คือผมยังที่ทำไมหลายคนถามว่าทำไมยังลงทุนในคริปโตอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่า ผมว่ามันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมเลือกที่จะอยู่กับ Binance นะครับ เพราะว่า Binance เป็นการเทรดอันดับหนึ่งของโลกนะ ผมเป็นมุมมองผมนะ คือหมายความว่าถ้าเกิด Binance จะล่มสลาย หมายความว่าคริปโตทั้งโลกก็น่าจะเกือบล่มสลายไปแล้วนะครับ คือผมก็ <laughs> น่าจะอยู่จนถึงปลายสุดท้ายนะครับ แต่ถ้าว่ามันจะเจ๊ง มันก็เจ๊งครับ มันคือการลงทุน มันคือความเสี่ยงที่สูงมากๆ อ่ะ บอกก่อน อ่ะ ดูต่อแล้วกัน ก็คือหน้าตามันจะแบบนี้เลย คือเพื่อนๆก็คือเหมือนเป็นการเทรดเหรียญนะครับ เหมือนแบบเปลี่ยนจากเนี่ย USDC ที่เป็นเหรียญแบบ Stablecoin นะครับ เปลี่ยนเป็น Ethereum อะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็รองรับอยู่หลายเหรียญนะครับในออเดอร์พวกนี้นะ อ่ะ ก็หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ก็เขาไปทำไปที่ในการเป็นเทรดเดอร์ตัวกลางนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูต่อแล้วกัน การเติบโตของเขานะครับ ก็เขานี่เป็นการคาดการณ์ปะอ๋อโอเค คือเหมือน อันนี้ไม่ใช่การคาดการณ์ มันคือเหมือนtotal ในการ trading ของเขานะครับ คือดูว่ามันจะค่อนข้างเพิ่มอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ก็คือเหมือนเพิ่มมาค่อนข้างเยอะเลยนะ จากเดิมที่ไม่มีแบบ คือแบบตัว volume น้อยมากจนมาถึงวันนี้ก็คือประมาณ100กว่าเหรียญต่อ volume นะครับ ต่อเดือนนะ ต่อเดือนนะครับ ต่อเดือนนะ อ่ะ ต่อมาเดี๋ยวผมดูต่อเรื่องของ cumulative อ่ะโอเคก็ user นะครับคือเหมือนคล้ายว่าตัวของ user เนี่ยเขาบอกว่ามันมีการเพิ่มขึ้นตลอดเวลานะเพื่อนนะก็ลองดูแล้วกันว่าเขามีการเติบโตให้ดูนะครับว่าสนใจแบบลงทุนกับเขาไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าข้อมูลมันน้อยนะผมตรงข้อมูลมันยังน้อยอยู่นะครับก็อ่ะต่อมาเรื่องของทีมงานของเขามีใครบ้างก็จะมีคุณวารันใช่ไหมที่เป็น co-founder นะครับแล้วก็เป็น CEO เนาะ ซึ่งประวัติเนี่ยคุณวารันเนี่ยเขาเป็นเรียกอะไรอะวิศวกรใช่ไหม engineer นะครับ aerospace คือเกี่ยวกับพวกแบบยานอวกาศเนอะอ่ะผมบอกก่อนผมแปลอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะครับแย่มากเลยแหละแย่มากแต่ก็แปลให้ที่แปลอ่านได้นะครับ ก็อ่ะอยู่ในทำงานกลุ่มของ NASA นะครับเป็นด็อกเตอร์เลยนะก็ลองดูนะครับจาก Stanford University นะครับแล้วต่อมาเรื่องของ co-founder CTO นะครับตัวของคุณวิกเตอร์เนี่ย เขา เหมือนเป็นแบบ คนที่ดูของAirbnb Facebook Google อะไรเงี้ยก็ถือว่า อยู่ในบริษัทชั้นนำมาก่อนนะครับ ก็อาจจะเห็นอะไรในเรื่องของแพลตฟอร์มแหละ ผมว่าเนี่ยมันคือแพลตฟอร์มเรื่องไป Airbnb คือแพลตฟอร์ม Facebook ก็คือแพลตฟอร์ม Google ก็เป็น source ในการ searching source อะนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในแบบ แพลตฟอร์มที่หลากหลายแล้วกันอ่ะพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับ แล้วต่อมาคือคุณ ไวนอตอ่ะไวนอตอ่ะ <laughs> คุณไวนอตนี่ก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับอะไรรู้ชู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 ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่เดาว่าน่าจะเป็นเรื่องของที่ปรึกษาของหลายๆบริษัทละกันนะครับอ่ะก็ ถือว่าข้อมูลของผู้บริหารทีมเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เพราะว่าแบบแต่ละคนก็แบบเป็นคนที่แบบ มีประสบการณ์แล้วกันอ่ะผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะอ่ะ ต่อมาเรื่องของ roadmap ของเขานะครับ roadmap ตอนนี้ที่คร่าวๆอ่ะเขาจะมีด้วยกันแบบ 4-5 ตัวนะครับเนี่ยก็จะมีแบบเหมือนแบบ ตัวของ has work down run นะครับ EVM อะไรพวกเนี้ยของมันจะเข้าร่วมกับพวกแบบเหมือน Solana ของตัวของโซเหรียญโซนะเพื่อนๆนะที่แล้วก็มี Aptos มี Sui อะไรพวกเนี้ยก็ลองดูแล้วกันแต่ถ้าคุ้นหูก็คือ Solana นะทุกคนจะคุ้นหูนะครับเพราะว่าจากปีก่อน2 ปี 2 ปีก่อนมาที่ Solana มันเติบโตแบบก้าวกระโดดอะที่มันเป็นแบบ ระบบแบบใหม่อะที่มันเป็นhistory อะนะก็มันก็เลยทำให้ Solana เนี่ยเป็นการเติบโตเยอะนะครับเราก็สามารถทำแบบธุรกรรมแบบได้เยอะมากๆในครั้งเดียวกันนะในช่วงนั้นนะ แล้วก็เดี๋ยวผมมาพาไปสู่ตัว hard แล้วก็เดี๋ยวผมพามาดูส่วนตัว Hardwork แล้วกันเพราะ Hardwork เนี่ยเขาบอกถือว่าเป็นเรือธงของเขานะ ครับ Hardwork เนี่ยมันเหมือนจะเป็นแบบ พูดไงดีอ่ะ มันคือเหมือน มันคือระบบ DAO อย่างหนึ่งเป็นแพลตฟอร์มอย่างหนึ่งนะครับมันเหมือนแบบ เป็นจุดที่เราสามารถแบบมาแบบ มีการขายแบบไงอ่ะขายของในเกมผมเดาอย่างนี้นะขายของในเกมได้มี NFT มีแบบพวกอะไรที่แบบในเกมอ่ะซึ่งแล้วผมตอบแทนในเกมอะไรเงี้ยหรือแบบ แพลตฟอร์มอะไรสักอย่างซึ่งNFT มันมีความเสี่ยงหมดแล้วเพื่อนมองตรงเนาะ NFT มีความเสี่ยงมากนะครับแล้วก็เกม NFT ก็มีความเสี่ยงมากคุณก็ ศึกษาให้ดีผมพูดบ่อยมากเลยนะ ศึกษาให้ดีก่อนถ้าเกิดจะลงทุนพวกนี้นะครับนะProduct มีอะไรบ้างนะครับ Product รูปแบรนด์โลโก้อะไรก็ว่าไปฮะตามนี้ฮะโลโก้อ่ะ ข้อมูลเขาค่อนข้างน้อยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัว กระดานหน้าเทรดแล้วกันแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมลองดู run แอปของเขาดูนะครับ หน้าตาจะประมาณไหนก็ ง่ายๆนะ ในการแปลงเหรียญใช่ไหมคือผมยังไม่ได้ ลิงก์นะครับ มีพูได้นะคือมันต้อง เข้าใจว่ามันน่าจะต้องลิงก์กับกระเป๋าก่อนนะครับ เห็นมีกระเป๋า Coinbase ด้วยอะไรเงี้ยครับ อ๋ออันนี้ volume ของเขานะครับก็จะมีการบอกงาน trading volume ของเขานะครับก็อยู่ที่ประมาณ25ล้าน volume นะครับ ใน7วันอยู่ที่377ล้าน นะฮะ all time ทั้งหมดอยู่ที่โอ้โหเยอะอยู่นะ หมื่นล้านเลยเหรอ อ่ะก็ลองดูกันเพื่อนๆนะนี่ volume last month ของเขานะครับก็จะมีแบบ chain ไหนบ้างที่มาทำกับเขาก็จะมีเนี่ย สูงสุดเลยนะครับจะเป็น Ethereum ก็ธรรมดาเพื่อนมันคือ chain อันดับหนึ่งของโลกอยู่แล้ว Ethereum นะครับลองมาก็ ไม่รู้กัน <laughs> อ่านไม่ถูกเหมือนกันนะฮะแต่ว่าต่อมาก็ Polygon Matic นะครับ แล้วก็ตัว OP เหรียญใหม่นะครับ OP นะ Optimist นะครับเหรียญใหม่ OP เป็นสีเหรียญสีแดงๆนะครับก็ลองดูนะ ไปดูคร่าวๆหน่อยนะ volume ก็จะมาโดดช่วงนี้เพื่อนโดดหนักเลยนะครับช่วงแบบ วันที่ 9 วันที่ 9 น่าจะเป็นการเปิดเทรดครั้งแรกของเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับมันเลย volume ผมกระโดดขนาดนี้นะอ่ะเพื่อนๆก็ ลองดูแล้วกันนะครับว่า ชอบไม่ชอบยังไงนะเผื่อจะอยากลงทุนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่า ผมไม่ได้เชื้อเชิญให้ลงทุนเลยนะครับแล้วก็พอเป็นแพลตฟอร์มพวกนี้ อย่างที่บอกอ่ะขนาด FTX ยังล่มสลายได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะแพลตฟอร์มพวกนี้มันเองก็มีความเสี่ยงมากๆอยู่แล้วนะครับก็ ศึกษาให้ดีนะครับเงินของท่านนะครับ เงิน <laughs> ของท่านต้องศึกษาให้ดีนะครับมาเดี๋ยวผมพาไปดูส่วนของตัวที่จะ staking ใน Binance แล้วกันว่าอยู่ตรงไหนนะครับไปด้วยกันครับ มาครับเพื่อนผมพาไปสู่ตัว Binance แล้วนะแล้วก็ เดี๋ยวผมไป run ให้ดูนะครับตัว launchpad launchpool นะ อันนี้ผมก็ ถามว่าเจ็บไหมจริงๆช่วงนี้พอร์ตก็เจ็บนะ <laughs> พอร์ตผมเหลือประมาณ 70,000 กว่าบาทเองนะเพื่อนนะจากแบบลงทุนเยอะกว่านี้นะครับแต่ ก็ช่างมันนะไม่เป็นไรฮะก็ผมก็ยัง มีความเชื่อบางอย่างเกี่ยวกับ cryptocurrency อยู่นะครับก็มีการแบ่งเงินบางส่วนมาลงทุนอยู่นะแต่ก็ ไม่ใช่เงินแบบทั้งหมดนึกออกปะคือไม่ใช่แบบไม่เยอะผมแบ่งสัดส่วนไว้ไม่เยอะนะครับของคริปโตเนี่ยประมาณสักไม่เกิน 20% ของพอร์ตอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่ารับได้นะอ่ะก็ลองดูอ่ะมาดูดีกว่า พูด <laughs> เยินเยอะนานแล้วอ่ะมาก็คือจะอยู่ส่วนตรงนี้เพื่อนถ้าเกิดเพื่อนใช้ Binance นะครับกดมาที่คำว่า more ทางขวานะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับในคำว่า earn นะครับแล้วก็กลุ่มกดไปที่คำว่า Launchpad ที่เป็นรูปจรวดเห็นไหม Launchpad นะฮะตรงนี้นะกดเข้าไปนะครับก็ เดี๋ยวจะมี นี่ครับเพื่อนๆปะ Launchpad Binance Token Launch นะครับแพลตฟอร์มตรงนี้ก็จะมี HFT นะครับตัวของ Hashflow นะฮะ Hashflow ยังให้ staking อยู่นะครับผลตอบแทนเขาให้ เรา farming อ่ะ30 วันเพื่อนๆนะครับแล้วก็จะทั้งหมดอยู่ที่15 ล้านเหรียญนะครับซึ่งตัวของแพลตฟอร์มเขาเนี่ยไอเหรียญเนี้ย ทั้ง global ของเขาเลยนะมันจะมีอยู่พันล้านเหรียญนะผมจำไม่ผิดนะ 1,000 ล้านเหรียญนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆปล่อยออกมาทีละแบบไม่กี่เปอร์เซ็นต์ผมไม่แน่ใจ 4 4 หรือ 5% มั้งไม่แน่ใจต่อปีอะไรเงี้ยหรือต่อเดือนไม่รู้ <laughs> ไม่แน่ใจนะครับแล้วก็เดี๋ยวอ่ะดูแล้วกันคือถ้าเกิดเพื่อนมีเหรียญของ BUSD ครับ BUSD คืออะไรมันคือเหรียญ stable coin ของแพลตฟอร์ม Binance มันคือ USD นั่นแหละ US ดอลลาร์นะครับของ Binance นะ แล้วก็ BNB ครับถ้าเกิดเพื่อน BNB เนี่ยสามารถเอามา earn ได้คือสามารถเอามาฟาร์มได้ตรงนี้นะครับซึ่ง ถ้าเกิดผลตอบแทนตอนนี้คือถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อ BUSD แล้วมาฟาร์มครับอยู่ที่ 1.4% น้อยนะเห็นไหมไม่มีเยอะหรอกนะครับแล้วก็ BNB เนี่ยอยู่ที่ 3.3% นะครับก็ ผมว่าผลตอบแทนมันดูน้อยใช่ปะแต่เพื่อนๆก็ต้องคิดเหมือนกันนะว่า บางเหรียญเนี่ยที่เขาให้ผลตอบแทนคุณเป็น 100% เลยเนี่ยเขาเอาตัวนั้นมาจากไหนนึกออกปะเขาเสกมาหรือเปล่านึกออกไหมคุณจะต้องเอะใจนิดนึงนะนึกออกไหม ว่าแบบบางอย่างที่มันของมันมีการตอบแทนที่สูงมากๆอ่ะมันต้องมีความเสี่ยงมากๆเหมือนกันนึกออกปะมันคือ high risk high return นึกออกปะมันธรรมดาอยู่แล้วนะครับไม่มีที่แบบ ผลตอบแทนแบบโอ้ 100% 200% แล้วไม่เสี่ยงเลยผมพูดจริงๆมันไม่มีหรอกการลงทุนอย่างนั้นอ่ะเพื่อนๆ <laughs> มีก็มีแชร์ลูกโซ่ได้อยู่นะ มันใช้ได้นะ แต่ว่าก็อย่างว่าแหละอะว่าไปฮะ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกัน คือการที่ผมมาเล่นตรงเนี้ย ผมก็ได้ผลตอบแทนไม่เยอะนะครับ แบบมาฝากหรือมา staking พวกนี้คือผมรู้ว่ามันไม่เยอะหรอกนะฮะ แต่ก็แบบมันก็เป็นผม <laughs> พูดบ่นอีกแล้วบ่นอีกแล้วก็เดี๋ยวผมฝากหมดเลยนะครับ คือทุกเหรียญของผมเลยนะครับ เพราะว่าฉะนั้นอ่ะไม่ต้องห่วงเพื่อนเพราะว่ายังไงเหรียญมันไม่หายอยู่แล้วนะฮะ เพราะผมใช้เหรียญของเขาในแพลตฟอร์มเขาอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมอะทำมาหลายครั้งแล้วนะครับที่ส่วนตัว launchpad launchpool พวกเนี้ยผมมาฝากกินตลอดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพวกเหรียญพอเวลาเข้าเทรดใหม่เนี่ยมันก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะขายหรือจะเก็บไว้นะครับ แต่ว่าผมก็จะมีทั้งสองอย่างขายหรือเก็บไว้ก็ได้ ได้ทั้งคู่เลยวิโซน่าเหลืออยู่ 15 ดอลเองนะ อยู่ 500 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้เคยอยู่มา100 ดอลนั่นเพื่อน ลงมา 85 ดอลน่ะ อย่างเยอะเลยนะ เพิ่งมานั่งดูราคา บิตคอยอยู่ที่ 16,600,000 บาทต่อเหรียญนะครับ Ethereum อยู่ที่ 1,200 US อยู่ 45,000 BNB เหลืออยู่ 283 นะครับ BNB นะ อ่ะ ก็ถือว่าเป็น 3 เหรียญที่แบบค่อนข้างแข็งมากๆเลยนะเพื่อนๆ แต่ก็อย่างบอกนะครับ อย่างที่บอกไปคือ Bitcoin เนี่ยมันไม่ใช่เหรียญอื่นนึกออกปะเหรียญอื่นจะเป็นเอาคอยนะครับ เวลาเขาเรียกในวงการกันเนอะคือเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกัน Bitcoin จะไม่เหมือนเหรียญอื่นนะครับนะระบบเขาไม่เหมือนกันอ่ะก็วันนี้ก็คงเท่านี้นะครับ มาบอกเบื้องต้นว่ามันมีตัว launchpad เฉยๆนะฮะแล้วก็ <laughs> เลยเท้าความนิดนึงว่าตัว HFT ที่เราจะมา launchpad กันเนี่ยมันคือเหรียญอะไรนะครับ แต่ว่าผมก็คงคิดว่าไม่ได้ซื้อ HFT อยู่แล้วนะครับ ไม่ซื้ออยู่แล้ว แต่ก็ถ้าเกิดมีเหรียญแบบ BNB แล้วผมสามารถแบบเอาไป stake แล้วก็เอาเหรียญ HFT ได้ก็ถือว่าได้ฟรีไปเพื่อนๆนะครับไม่มีปัญหาอะไรนึกออกปะแต่ถ้าเกิดให้ผมไปซื้อผมก็คงไม่นะครับอ่ะก็วันนี้ก็คงคร่าวๆประมาณนี้เพื่อนขอบคุณทุกคนมากที่รับชมคลิปผมนะยังไงก็อย่าลืมนะครับเพื่อนกดไลค์กด sub ให้ช่องผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดตัวกระดิ่งติดตามของ MONEY MHEE ไว้หน่อยนะครับเวลาผมลงคลิปจะได้รู้แล้วก็ดูก่อนใครนะเดี๋ยวคราวนี้เห็นปะคราวนี้ผมลงคลิปเร็วนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิป late นะวันนี้พอดีมันมีเรื่องด่วนเลยต้องรีบทำคลิปให้นะครับก็เดี๋ยวแล้วก็สุดท้ายเลยถ้าเกิดมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมพยายามได้ดูได้ตอบให้ทุกคอมเมนต์นะไงขอบคุณทุกคนมากที่รับชมคลิปของผมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม